อย่างนี้เขาก็ไถอีก
ก็ไถโชว์เออท่านผู้ช่วยอยู่ตรงนี้เอง สวัสดีครับ
ดีละลูกสองดีแล้ว
ลูกหนึ่งเป็นไง
ลูกหนึ่งก็ยังหมุนอยู่
เออ งั้นก็เอาให้มันดีเหมือนลูกสองเขาดิ
ก็จะดีแล้วเริ่มดีแล้ว
อ๋ออย่างเนาะ
แม่ต้องดึงถอย
ผมผมก็ถามไปนะผมไม่เห็นว่ามันเทิง <laughs> ผม ผมใช้คาดการเอา
เอาละแต่น่าจะเสมอหรือเปล่า อ่า ผู้ใหญ่อาร์ตเท่านั้นที่รู้นะ เอาดิ้นอีกแล้วดิ้นทั้งคู่เลยอย่าปล่อยมานะครับเสียเวลา เออพี่เลี้ยงอย่าปล่อยออกมา เอาละยืนดีแล้วนะครับลูกสอง
สวัสดีเสียน้อย เออ
ค่อยๆหมุนออกมาช้าๆนะ
ขอบใจนะวันนั้นก็ได้ยินข่าวว่าจัดในนามอบตก็จัดไป
มาละ
มาได้ยังครับ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วแล้วแล้วใครขึ้นหน้าใครตามหลัง ใครขึ้นหน้าใครตามหลัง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 ใครขึ้นหน้าโอ้ย
ดูดีอยู่นะครับ ดูดีอยู่
โอ้
นายจิรายุ รัตจัญญานะครับ เด็กชายผู้
ตูนดีกว่า ขวาเนี่ยกายตูน มันเป๋ออกไปนู่น เอาแต่มันก็วิ่งทันนี่เนี่ย ไม่ใช่มันมาเบียดกัน มันเบียด